สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้มาสวนผลไม้ โอ้ย มาสายโพด เขาเก็บเบิด เก็บสตรอเบอรี่ นี่ยังไม่สุก ลูกใหญ่ๆ ป๊าด สตรอเบอรี่แหม ลูกใหญ่ๆ นี่ อุ๊ย ลูกนี้ อุ๊ย ตะกร้า บัส มาถือตะกร้าให้แน่นี่ บักอันนี้แหม ป๊าด มีแต่ลูกใหญ่ๆ Bas, pak deze, Bas.
Nee. Jij mag voor je
Heel close.
Wow.
ป๊าด นี่หน่วยหนึ่ง ชอบมาก อุ้ย สองลูกเต็มอุ้งมือ บัส
Mehmet abimleri biliyor burayı.
Başka bir sıradan alayım. Bu sırayı şey yapmayayım daha fazla.
เบิ่ง เบิ่งอันนี้ โอ้ย ทำอะไร
จะกิน
หญิงทำอะไร ลักกินเด้อมึง เบิ่งหน่วยนี่ เอาหน่วยนี่ อุ้ย พี่น้อง โอ้ย
มาเบิ่งอยู่ในมือยังเพีย เบิ่ง เต็มมือเลยครับ
เต็มมือเลยครับพี่น้องครับ
อุ้ย นี่นะครับ
ขี้เต็มมือเก็บได้สามหน่วย
นี่ครับ
อุ้ย คิดถึงลูก อยากพาลูกมา
เพราะว่าค่ากินครับ ก็เลยได้สามหน่วย
เก็บบักหลายได้สามหน่วย กิน ขโมย
Hier ook eentje, kon het al.
นี่เดี๋ยว เอาป่ะนี่
เก็บเลย ป๊าด สุด คนมาก็คนมาหลายหลาย คนลักกินผลไม้จ้ะ <laughs> ปาก <laughs> กว่าสิได้ไปอันชั่งกิโลซื้อเขา กินเบิด3โล เอามาเก็บหมากอันนี้ต่อ หมากน้ำหนามนี่
ต้นมันมีหนามนี่เห็นบ่นี่ต้นมันนี่มีหนาม
ไปทางพุ่นทางนี้มีคนอยู่ไหนดูเข้าไปดูดิ
แซ่บบ่เอ็ม
มีหนามเด้อนี่ ต้นอันนี้หนาม เขาเก็บไปเบิดแล้วเบาบางลงไปแล้วนี่ หน่วยใหญ่อยู่หวาน เอ้าแตกนี่ข้างในมันจะเป็นจังซี่
อัน
แต่ว่ามันหวาน
กินได้แต่ว่ามันส้ม แต่ว่ากินในมันน่ะแซ่บ
หวาน เออ แล้วก็มีต้นอันนี้
เอ็มเฮ็ดหยัง
แม่อันนี้กินส้มแซ่บๆคนพริกเกลือ ห่อพริกเกลือมาอยู่เด้แต่ว่าบ่กล้ากินแม่มีคนเดินตรวจ นี่หน่วยอันนี้กินส้มแทนมะยม กินแทนของส้มบ้านเฮาแซ่บคือกันแซ่บมาก
นี่อันนี้สีแดงเอ็ม
อันนี้ก็กำลังสุก อันลูกอะไรฮะเบอร์รี่
เชอรี่
เออไม่ใช่เชอรี่
แม่ดำยัง
ใกล้จะสุกแล้วประมาณอีก 2-3 อาทิตย์มา อุ้ยดู หน่วยนี้สุกแล้ว ชิมดู อ้าย เปรี้ยว ดกดก เป็นปั้นเป็นปั้นเป็นปั้นอยู่ ยังบ่สุก คักป๊าดดกคัก ดกคักดกแน่คุณ สุกแต่ว่าจะเข้ามา ลักกินพริกเกลือกินห่อพริกเกลือมาพร้อม ป๊าดดกคักดกแน่ คุณน่ะ ปื๊ดเป็นปั้นเป็นปั้นอยู่ นึกว่าใบมัน
ดูซิมดู
ป๊าด เอ๊ะย่างไปข้างหน้า ห่อพริกเกลือ หันหน้ามาดูเกมแก้ว เคี้ยวมากิน อ้ายน้ำลายกูแตก ป๊าด เห็นเป็นปั้นเป็นปั้นเหลียวเบิ่งไกลๆบ่แม่นใบนะจ๊ะ ลูกมัน มา
ป๊าด น้ำลายแตก ลบลบลบมีคนมา มีคนมา คนมาลบ
อยู่ไสอะ คนอยู่ไส นี่เข้ามาในสวนเชอรี่ Hey.
In regel 6, 7 en 12 kan je de meeste kersen vinden.
Tussen 7 en 12.
6, 7 en 12. Die regels.
Oh, 6, oh, 6, 7 en 12, oké. Ja.
Dankjewel.
6, 7 en 12, Sumit.
เชอรี่
Nou.
ใกล้สีแดงละ ต้นนี้ลูกหน่อยปะ
นักกีฬาเข้าที่ระวังกิน
เอาแล้วพนักงานชิม คนมาหลายหลายสวนนี่ อุ้ย ลูกใหญ่ คุณ
Dat is echt groot, hè?
Ja. Deze is echt groot. Deze.
Moet je trap, hè? Nou, pak een trap.
Oh, hier.
Hier, ga maar ik video maken wel bij.
Oké. Wat is het? Met bakjes. ป๊าด
มาเรียกออก นี่มีแต่หน่วยใหญ่
Hey. Met je mond niet, als iemand je zo staat. Ja.
อุ้ย เบิ่งเป็นปุ่มเป็นปุ่มเลย ไหนเอ็มเก็บพุ่มไหน พองบ่เก็บพุ่มใหญ่ปานนั้นติ
ทำไม
Hoezo doe je dat?
อู้
Hey.
เอ๊ะ ป๊าดเป็นพุ่มเป็นพุ่ม
Dit is echt vlecht flikkie, ja.
พูดน่ะ ดกคัก ขนาดคนมาเก็บหลายแล้วเดะนี่
Hier. Hier al.
มันสิสุดแล้วให้อย่าเฝ้าย่างไว้เขาสิเอาไปก่อน
นี่ต้นนี้น่ะหน่วยใหญ่สุดแล้วเอาต้นนี้ ไหนดูซิได้หลายบ่ปื๊ดเอ็ม
สตรอเบอรี่เด่นสุด
สตรอเบอรี่เอ็มลูกใหญ่ๆเลย บัสดูหน่อยบัสได้เยอะไหม โอ้ได้เต็มไหนของนายหญิง ควรนะ ป๊าดเอาตัวหน่วยใหญ่ๆอีห่านี่
แซ่บเด้อหน่วยใหญ่ๆ
Ik heb nog niets gehad.
ปะออกไปสวน ป๊าดอันนี้ดำปึ๊ดเลยวะ นี่ เป็นปั้นเป็นปั้นอยู่พอแล้วล่ะ หลายโพดบ่รู้จะคำที่เอาจักจะเอาหน่วยใดเว้ย
มาเบิ่งทางนี้ นัวเบิ่งทางนี้ เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้
แม่ ป๊าด หยาบยางอยู่ เบิ่งข้างหลัง มันเข้ามานี่อีกแล้วสะออนหมากอันนี้ ลูกพลัมลูกพลัม ประเทศไทยเขาเรียกว่าอะไรวะส่วนมากคนไทยเขาเรียกว่าลูกพรุนติ นี่แหละ อันนี้แหละ ว้าย เป็นปั้นเป็นปั้นอยู่ป๊าด <laughs>
บ่เอาแล้วเด้อเต็มแล้ว
เออบ่เอาดอกถ่ายวิดีโอซื่อๆนี่ ป๊าด เป็นตาต้นหักเว้ย พู้นน่ะ มี
มาหากินหมากซุกมันกันนะ
กินเอาพริกเกลือมากินกับนี่แซ่บเด้อนี่ น้ำ แต่ลองกัดเบิ่งดูเขาห้ามเด็ดว่าซั่น เขาห้ามเด็ด
มาสิมานี่สิกินหมากให้เบิ่ง
อือหือ
มากินหมากสุกให้เบิ่ง
ส้ม
นี่คือหมากสุก ลองชิมดูนะคะ อืม
หวานบ่
หวาน
ปื๊ด แตนตอดกูซะเด้อมีแตนบ่วะ
ยะ
มันอยากกินเบียร์เลยยิงฟ้าวไป ปื๊ดพริกเกลือเนาะคันบ้านอยู่แถวนี้นี่ขนพริกเกลือมาคุยแมง ขี้แตกกับหม้อง
มินเอากินหมากนี่ เอากิน
กินมึงอะไรกิน
หืม
ปาดเป็นตาแซ่บแท้ แซ่บบ่
แซ่บ
หวานบ่
หวาน
ป๊าดที่เหลียวเห็นเขียวๆนี่ ไม่ใช่ใบนะจ๊ะ มันเป็นลูกค่ะไม่ใช่ใบ เออ เปิด โอนต้นอยู่ อื้อหือ หลายค่ะ นี่หนามหลายหลาย หนาม มีหนามด้วยเนี่ยต้นอันนี้ต้องระวัง
กินจนเสียวฟันแล้วล่ะ
เก็บยากว่ะหนามว่ะ
ว้าทางนี้มาเก็บทางนี้เป็นแต่ไง
ทางไหน
มาพี่
กินจนปวดแขว อ้าวน้ำปักกู เอ็มาถ่ายใกล้ๆมือแม่นี่ นี่ก็แม่ว่า นี่
อะ อยู่เบิ่งมีแต่หมากใหญ่
ป๊าดยิงขึ้นได้หน่วยใหญ่แท้
เอาทางนี้มันเก็บง่ายก็ยังว่า
นี่ดู
เสียงคนไทยหลายหลาย
คนไทยมาหลายหลาย เอาถ่าย
นี่เอาอยู่นี่เจ้าก็เอาเต็มกระตาพุ่นตัวนี้มอง
มาจะกินเลยนะ
อันตะกี้มันบ่กล้าเอาเพื่อนในเฟซอันในเพื่อนมันทำงานลงได้ผิว ตะกี้ไหม มันบ่กล้าเอาอันเพื่อนมันลงใน Facebook เด้
เต็มแล้วบัดนี้พอ
Voor €60 meer aan kersen.
ได้หลายแล้วเก็บข้าวเดียว
Jezus, geef me nog even twee, want anders een...
หมากอันนี้กินส้มเนาะคือสิแซ่บ
เอายอดมันแหมเนาะเอาไปลวกกินกับแจ่ว
บัดนี้พอแล้ว ก็สิกลับบ้านแล้วบัดนี้ ไปชั่งกิโล พอไป
พอแล้ว ตายแฮง
อิหยังในกระเป๋า
เงิน
นี่ใส่เงิน
เป๋าเงิน
เงินคือเขียวแท้ ก็นี่ก็มาต่อแถว ต่อแถวชั่งกิโลแล้วก็จ่ายตังค์
มันบ่มีเบียร์ดอก มันมีแต่ไอศกรีมกับไอ้นี่
เบียร์บ่มีดอก เขาบ่ขายอยู่นี่
ไปดูเมนูซิว่ามีอะไร
บ่มี
กินจนเสียวฟัน แขวดำ
กูจะบอกเขาว่ามึงกิน
มีแต่กาแฟ มีแต่กาแฟแล้วก็ มีกาแฟ แล้วก็